คำเตือน สูตรหวยนี้เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยและหวยอื่นๆเท่านั้น มิได้สนับสนุนการเล่นการพนันแต่เป็นอย่างใด โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ดูคลิปและติดตามเจ๊หมวยทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องสูตรหวยเจ๊หมวยอีกเช่นเคยนะคะ ยังไงยังไงเจ๊หมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊หมวยด้วยนะคะอ่านะคะ เจ๊หมวยก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ให้เจ๊หมวยทุกคนด้วยนะคะะวันนี้นะคะเจ๊หมวยจะมาให้สูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะสำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรหาตัว อ่ะสำหรับสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรหาเลขชนนะคะสำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรหาเลขชนนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหวยลาวฮานอยและนานาชาตินะคะ เจ๊หมวยมีเจาะไว้ให้ในกลุ่มเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากจะทักนะคะ เดี๋ยวเจ๊หมวยจะปักลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ถ้าใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะะวันนี้นะคะเจ๊หมวยก็ได้ยกสถิติย้อนหลังของหวยรัฐบาลไทยมาให้ทุกคน ได้ดูกันเป็นแนวทางตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะมาให้ทุกคนได้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ว่าเข้ากี่งวดหลุดกี่งวดและสูตรนี้น่าตามไหมหรือไม่น่าตามนะคะ เรามาเริ่มคำนวณสูตรกันเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะจะมีสองสูตรอยู่ด้วยกันนะคะสำหรับสูตรนี้จะมีสองสูตรอยู่ด้วยกันนะคะสำหรับสูตรแรกนะคะ สำหรับสูตรแรกจะเป็น หลักหมื่นบวกกันสองครั้งแล้วบวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักหมื่นค่ะบวกกันสองครั้งแล้วบวกกับหลักร้อยนะคะแล้วนำมาบวกกับ หกคงที่นะคะ แบบนี้นะคะ บวกกันได้เท่าไหร่แล้วนะคะบวกกันได้เท่าไหร่แล้วให้นำไปบวกกับสี่นะคะแบบนี้นะคะ สองบวกกันสองครั้งก็คือสองบวกสองได้สี่ สี่บวกหกได้สิบนั่นเองนะคะสิบบวก หกได้สิบหกนะคะเราจะใช้แค่เลขหลังตัวเดียวเท่านั้นนะคะเลขหลังตัวเดียวของสิบหกก็คือหกนั่นเองนะคะ อ่าเลขหลังตัวเดียวของสิบหกก็คือหกนะคะแล้วเราจะนำหกนะคะแล้วเราจะนำผลที่ได้ไปบวกกับสี่ คงที่แบบนี้นะคะ หกบวกสี่ได้สิบเลขหลังตัวเดียวของสิบก็คือศูนย์นั่นเองนะคะอ่า หกและศูนย์นะคะได้แล้วนะคะตัวเด่นของเรานะคะคือหกและศูนย์นะคะต่อไปเราจะไปดูสูตรที่สองกันนะคะสำหรับสูตรที่สองนะคะเจ๊หมวยใช้เป็นหลักร้อยบวกกับหลัก สิบสองครั้งนะคะหลักร้อยบวกกับหลักสิบสองครั้งแบบนี้นะคะแล้วนำไปบวกด้วยสี่นะคะ อ่าแบบนี้นะคะ หก บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะแล้วหกบวกสี่ได้สิบเลขหลังตัวเดียวของสิบก็คือศูนย์นะคะเลขหลังตัวเดียวของสิบก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ ศูนย์ให้นำไปบวกกับ แปดนะคะศูนย์ให้นำไปบวกกับแปดคงที่นะคะ อ่าศูนย์ให้นำไปบวกกับแปดคงที่แบบนี้นะคะศูนย์บวกแปด ศูนย์บวกแปดได้แปดนะคะ ศูนย์บวกแปดได้แปดได้แล้วนะคะทั้งสองสูตรนะคะสูตรแรกจะเป็นตัวเด่นหกและศูนย์นะคะสูตรที่สองจะเป็นตัวเด่นศูนย์และแปดนะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าเลขไหนชนนะคะอ่าเลขชนก็คือเลขศูนย์นะคะศูนย์นะคะก็คือเลขชนนะคะ อ่าเลขชนกันก็คือเลขศูนย์นะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าเข้าไหมนะคะอ่ะเข้าไปที่ศูนย์ค่ะ เห็นไหมคะเข้าไปที่ศูนย์นะคะหรือว่าสูตรนี้ใครชอบไขว้ก็ไขว้ได้เลยนะคะถ้าเป็นสูตรไขว้นะคะเราจะ อ่ะถ้าเป็นสูตรไขว้นะคะ ก็คือหก ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์และศูนย์ แปดนะคะนี่ก็คือการไขว้หรือว่าการจับคู่นั่นเองนะคะอ่ะถ้าใครชอบนะคะก็ลองจับไขว้และจับคู่ดูนะคะอ่าต่อเลยนะคะ สูตรนะคะเหมือนเดิมนะคะหกบวกกันสองครั้งค่ะหก สอง สิบสองนะคะสิบสองบวกกับห้าเท่ากับสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดบวก หกได้สิบสามนะคะอ่าสิบเจ็ดบวกหกได้ เจ็ดบวกหกได้สิบสามเลขหลังตัวเดียวของสิบสามก็คือสามนั่นเองค่ะ สามนำไปบวกกับสี่เลขคงที่นะคะสามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ดนั่นเองนะคะ สามและเจ็ดของเรานะคะได้แล้วนะคะสูตรแรกนะคะสำหรับเลขเด่นสามและเจ็ดนะคะต่อเลยนะคะอ่ะสูตรต่อมานะคะสูตรที่สองเลยเนี่ย สูตรที่สองนะคะสำหรับสูตรที่สองเหมือนเดิมนะคะใช้เป็นหลักร้อยบวกกับหลักสิบสองครั้งนะคะแล้วนำไปบวกกับสี่คงที่นะคะ สามบวกกันสองครั้งได้หกค่ะหกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้าค่ะเลขหลังตัวเดียวของสิบห้าก็คือห้านั่นเองนะคะ ห้าค่ะ ห้านำไปบวกกับแปดคงที่นะคะก็คือสิบสามเลขหลังตัวเดียวของสิบสามก็คือสามนั่นเองค่ะ เรามาดูเลขชนกันนะคะว่าได้เลขไหนนะคะเลขชนกันก็คือเลขสามนะคะอ่ะเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะหลุดหรือจะเข้า อ่ะเข้าไปที่สามนะคะ อ่าเข้าไปที่สามเลยนะคะ ต่อเลยนะคะ หกบวกหกสองครั้งนะคะหกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ได้สิบหกนะคะสิบหกบวกกับหกได้ สิบสองนะคะเลขหลังตัวเดียวของสิบสองก็คือสองนั่นเองค่ะ สองบวกสี่ได้หกค่ะ อ่าสองบวกสี่ได้หกนะคะ สูตรต่อไปนะคะสูตรที่สองนะคะ สี่บวกกับห้าสองครั้งนะคะห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ค่ะสิบสี่บวกกับสี่ได้สิบแปดนะคะเลขหลังตัวเดียวของสิบแปดก็คือแปดนั่นเองค่ะ แปดบวกแปดสิบหกนะคะเลขหลังตัวเดียวของสิบหกก็คือหกนะคะหก แปดหกและสองหกนะคะอ่ะเลขชนกันอยู่ที่เลขหกค่ะ เลขชนกันอยู่ที่เลขหกนะคะอ่ะ สำหรับงวดนี้นะคะไม่เข้าค่ะสำหรับงวดนี้ไม่เข้าแต่เข้าเลขไขว้นะคะแต่เข้าเลขคู่ค่ะเลขคู่ก็คือสองแปดแปดสองใช่ไหมคะมันออกแปดสองสองแปดค่ะอ่ะงวดนี้ถือว่าไม่เข้านะคะไม่เข้าเลขชนแต่เข้าเลขไขว้หรือเลขคู่นะคะ อ่า ไม่เข้าเลขไขว้ ไม่เข้าเลขชนแต่เข้าเลขคู่กับเลขไขว้นะคะอืม ต่อเลยนะคะ เจ็ดบวกกันสองครั้งนะคะเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะคะสิบสี่บวกกับเจ็ดนะคะสิบสี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกได้ยี่สิบเจ็ดนะคะเลขหลังตัวเดียวของยี่สิบเจ็ดก็คือเจ็ดนั่นเองค่ะ เจ็ดบวกกับ สี่นะคะเลขเท่ากับสิบเอ็ดนะคะเลขหลังตัวเดียวของสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ หนึ่งและเจ็ดนะคะคือสูตรแรกนะคะเลขเด่นของสูตรแรกดูสูตรไปดูสูตรที่สองกันเลยนะคะสูตรที่สองนะคะเจ็ด บวกกับแปดสองครั้งนะคะก็คือแปดบวก แปดได้สิบหกนะคะ สิบหก บวกกับเจ็ดนะคะได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ดนะคะ อ่าได้ยี่สิบเจ็ดเลขหลังตัวเดียวของยี่สิบเจ็ดก็คือ เจ็ดนั่นเองค่ะ อ่า เลขเจ็ดนะคะอันนี้เลขเจ็ดนะคะก็คือเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกกับ แปดได้สิบห้าเลขหลังตัวเดียวของสิบห้าก็คือห้านั่นเองค่ะ อ่ะ ชนไปที่เลขเจ็ดนะคะงวดนี้ เข้าไปที่เจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะคะเลขหลังตัวเดียวของยี่สิบเจ็ดก็คือเจ็ดนั่นเองค่ะ เจ็ดบวกกับ สี่นะคะเลขก็เท่ากับ สิบเอ็ดนะคะเลขหลังตัวเดียวของสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ หนึ่งและเจ็ดนะคะคือสูตรแรกนะคะเลขเด่นของสูตรแรกดูสูตรไปดูสูตรที่สองกันเลยนะคะสูตรที่สองนะคะเจ็ด บวกกับแปดสองครั้งนะคะก็คือแปดบวก แปดได้สิบหกนะคะ สิบหก บวกกับเจ็ดนะคะได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ดนะคะ อ่าได้ยี่สิบเจ็ดเลขหลังตัวเดียวของยี่สิบเจ็ดก็คือ เจ็ดนั่นเองค่ะ อ่าเลขเจ็ดนะคะอันนี้เลขเจ็ดนะคะก็คือเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกกับ แปดได้สิบห้าเลขหลังตัวเดียวของสิบห้าก็คือห้านั่นเองค่ะ อ่ะ ชนไปที่เลขเจ็ดนะคะงวดนี้ เข้าไปที่เจ็ด หลักสิบค่ะเห็นไหมคะ <coughs> ต่อเลยนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่ได้หกนะคะ หกบวกหกได้ สิบสองเลขหลังตัวเดียวของสิบสองก็คือสองนั่นเองค่ะ สองบวกสี่ได้หกนะคะ สูตรต่อไปนะคะสูตรที่สองนะคะ สี่ บวกกับเจ็ดสองครั้งนะคะเจ็ด สองสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นสิบแปดนะคะสิบแปดบวกสี่เป็น ยี่สิบสองนะคะยี่สิบสอง สองเลขหลังตัวเดียวของยี่สิบสองก็คือสองนะคะสองบวกแปดได้สิบเลขหลังตัวเดียวของสิบก็คือศูนย์นะคะ งวดนี้ชนไปที่สองค่ะ เข้าไปที่สอง หลักหน่วยนะคะต่อเลยนะคะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดนะคะเป็นสิบสองนะคะสิบสองบวกหกนะคะเป็นสิบแปดค่ะเลขหลังตัวเดียวของสิบแปดก็คือแปดนั่นเองนะคะ อ่าแปดบวกสี่เป็นสิบสองนะคะเลขหลังตัวเดียวของสิบสองก็คือสองนั่นเองค่ะอ่ะเจ๊หมวยบวกถูกไหมคะเจ๊หมวยบวกถูกไหมคะอ่ะถูกอยู่เนาะ ต่อไปสูตรที่สองนะคะ แปดบวกหนึ่งสองครั้งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบเลขหลังตัวเดียวของสิบก็คือ อ่ะขออภัยค่ะ แปดบวกหนึ่ง สองครั้งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกแปดได้สิบนะคะสิบบวกกับสี่นะคะสิบบวกสี่ได้สิบสี่ค่ะเลขหลังตัวเดียวของสิบสี่ก็คือสี่นั่นเองนะคะสี่นำไปบวกกับ แปดคงที่นะคะได้สิบสองเลขหลังตัวเดียวของสิบสองก็คือสองนั่นเองค่ะ สองนะคะเลขชนงวดนี้อยู่ที่เลขสองนะคะเลขชนงวดนี้นะคะได้เลขสอง นะคะ สองนะคะและเข้าไปที่ สองหลักหน่วยนะคะอ่าเข้าไปที่สองหลักหน่วยนะคะ อ่าต่อเลยนะคะต่องวดที่ หนึ่งตุลาคมเลยนะคะ สองบวกกันสองครั้งค่ะสองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หกนะคะหกบวกหกได้สิบสองเลขหลังตัวเดียวของสิบสองก็คือสองนั่นเองค่ะ สอง สองบวก สี่ได้หกค่ะ สองบวกสี่ได้หกนะคะ อ่ะต่อสูตรที่สองเลยนะคะ สองนะคะสองบวกศูนย์สองครั้งและนำไปบวกกับสี่คงที่นะคะ อ่ะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสี่ได้หกค่ะอ่ะเจ๊หมวยเขียนผิดนะคะอ่ะหกค่ะ หกนำไปบวกกับแปดนะคะหกบวกแปดได้สิบสี่ค่ะเลขหลังตัวเดียวของสิบสี่ก็คือสี่นั่นเองค่ะ สี่นะคะสี่ค่ะเลขชนก็คือเลขหกนะคะ เลขชนก็คือเลขหกค่ะเข้าไปที่หกค่ะหกหลักหน่วยนะคะอ่าเห็นไหมคะ อ่ะต่องวดที่สิบหกเลยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวชนตัวไหนนะคะ สามบวกสามค่ะได้หกค่ะหกบวกสี่นะคะหกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกหกได้สิบหกเลขหลังตัวเดียวของสิบหกก็คือหกนั่นเองนะคะ ที่เขียนติดกันนะคะเพราะว่ากระดาษมันไม่พอนะคะเจ๊หมวยต้องขออภัยด้วยนะคะเจ๊หมวยเขียนไม่พอค่ะ อ่ะต่อนะคะ หกเลขชนหกของเราไหมนะคะ อ่ะ ตัวเลขทุกตัวเลขนะคะในมาณที่นี้นะคะคือแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางหรือว่าหาช่องทางการซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยลาวพัฒนาหวย ฮานอยหรือว่าหวยรัฐบาลไทยและหวยนานาชาตินะคะเจ๊หมวยจะมีเจาะไว้ให้ในกลุ่มเลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวเจ๊หมวยจะปักลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะใครสนใจสามารถปักลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถปักลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเจ๊หมวยจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะส่วนใครชอบนะคะเจ๊หมวยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊หมวยด้วยนะคะวันนี้นะคะเจ๊หมวยขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ